สวัสดียามบ่ายจ้า วันนี้ยายซูซี่มาอยู่ป่าหน่อไม้ ลอยหมดเลย แก่หมดแล้ว นี่เยอะแยะเลย นี่แต่ลอยหมดเลย เอาไหม ตัดเอาแต่ยอดยอดมันเนาะ อันไหนอวบๆ อันไหนต้นใหญ่ๆ ไว้มาเอาข้าวหลาม เอ้ย เอาต้นมันไปทำข้าวหลาม ดู ลอยหมดแล้วจ้า น่ะ ต้นใหญ่ๆ น่ะ อันนี้เอาได้อยู่ยอดมัน อันนั้นยาวละ ไม่เอาละ อันไหนยาวก็ไม่เอา อันไหนสั้นก็จะเอา หน่อไม้ มันไกลบ้านเนาะ ถ้าใกล้บ้านยายซูซี่จะมาทุกวันแหละ ไม่ให้แก่ทันดอก ดู มีแต่แก่ๆ ดูสิ ดูลอยหมดเลย อันไม่ลอยก็จะเอา ดู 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 ลอยหมด หน่อไม้แก่ๆ กินอันแก่ๆ นี่แหละ มันหมดแล้ว มันไม่งอกมาอีกแล้ว มันหมดหน้ามันแล้ว จ้า เก็บก่อนเนาะ เอาแก่ๆ นี่แหละเนาะ เอาแต่ยอดมัน